เพิ่งไปรับเป็นแบตเตอเลี่ยนมา เพิ่งไปรับแบตเตอเลี่ยนมาตัดไปหัวเดียว
นานกว่าจะหมดทน
รับมาสองอันเลย
นะขี้เกียจไปทำ น้าไม่ตัดมาหลายเดือนแล้ว ทำแต่งานทำนู่นทำนี่ รถไถอะ ซ่อมคาดไป ตัวตัดหญ้าไปซื้อใหม่ ยางก็เปลี่ยนใหม่หมด ไม่ใช้ในสวนไม่ทำก็ไม่ได้
ไม่ทำก็ไม่ได้เนาะ
มันมันไม่ได้ฮะเราไปจ้างเขาไม่ไหวอะ เนี่ยสมมุติว่า รถมันมาง่ายๆนะ หลังบ้านเนี่ยตัด พักเดียวแหละ รถไถอะตัดพักเดียว
น้าใช้รถไถอะไร
ไถเล็กนี่แหละ แต่ก็ไม่เล็กมากนะ กลางๆเนี่ย
ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาไม่แพงหรอกรถนานแล้วแต่ว่าต้องมาซ่อมลงมา ยางก็ไม่ค่อยดี เปลี่ยนใหม่หมดเลยยางในยางนอกสี่เส้น แผ่นคาดนะ ไม่ดีเปลี่ยน ตัวตัดอันนั้น มัน ไม่ดี ซื้อใหม่ แล้วก็พอตัดได้หน่อยก็ยังไม่ได้ตัดอีกเลย ธุระแยะ ธุระแยะก็เลยไม่ได้นั่น งานก็แยะ
ก็ยังคิดอยู่เลยว่านะพระเจ้ายังคิดจริงๆนะไม่ได้โกหกนะยังคิดเลยว่าคราวนี้นะนานน้องไม่ได้มา
นี่ว่าปรึกษาหารือก็ยายสนว่า เขาอยากจะ ทำตา มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
คน มองไม่เห็นแล้ว น่าสนแล้วเหรอ
อืม ไปคลินิกกันแหละ เขาเปิดมาแล้วก็ไปคุยกับมัน ให้มันเช็ค หลังจากนั้นก็เขาจะคิดเท่าไหร่ทำตาข้างละ ทำข้างหนึ่งก่อน
ที่ไหนอ่ะทำไมไม่ไปโรงพยาบาลใหญ่
สองข้างคิดเลย พนาโทษทำดีไอ้แดงมาทำหนู
ๆที่ไหนอะ
พนานิคม หม ตาหมอใหญ่พนัสนิคมมันเปิดอยู่ แดงลงมาทำนี่ แดงมือ
จริงๆอะนะตุ๊กจะบอกว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลไปที่
นู่นนุ่นชนเอาข้างละสามหมื่นห้า
ก็แน่ๆตามันสำคัญนะนะไปที่ไปที่มันแพงๆอ่ะดีกว่า
อันนี้
ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ดีกว่า
อันนี้เขาก็ มีแต่คนเขาว่าทำดี แต่ไม่รู้ก็ลองดู
คือคือตาน่ะมันสำคัญถ้าคนไม่มีตังค์ก็ยังน่าแบบว่า ทำที่แบบมันถูกมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเราถ้าเรามีอย่างน้าอย่างเงี้ยไม่สมควรจะ มาลองที่มันถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ไม่ใช่ว่าลองหรอก หมายความว่าคนที่เขาทำมาเขาก็ว่าดีกันทั้งนั้น แต่เราก็ทำตรงเนี้ยใกล้ๆนี่แหละเมืองชนนี่โอ้โห สองข้างเจ็ดหมื่น แต่ทำแล้วมันจะหายเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่รับประกันจะรอดตังค์เราก่อน
มันก็ต้องดีแหละนะสองข้างเจ็ดหมื่นแพงเหรอถ้าเป็นตุ๊กว่าไม่แพงนะเพราะว่า ตาเราเนี่ยมันสำคัญ
ก็ใช่แล้วมันสำคัญนะแต่ว่า
ซื้อรถคันหนึ่งเป็นล้านยังซื้อได้แต่ตาเราเนี่ยสองข้างเจ็ดหมื่นแพงเหรอ ตุ๊กว่าไม่แพงหรอก
ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะหาย
แล้วถูกถูกมั่นใจว่าหายเหรอ
มันก็ไม่แน่ ก็เขาเขาจะไปตรงนี้ก็
น่ะ
แล้วแต่
ตามันเสี่ยงนะอันนี้เรื่องจริง
ก็ทำมาแล้วมันไม่หายอ่ะล่อไอ้ใส่เลนแล้วก็ไม่หายที่แกง ไปยิงเลเซอร์แล้วก็ไม่หาย
ก็แล้ว
ระยอง
ก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะตุ๊กก็ไม่รู้แต่
มันไม่หายอ่ะก็ไม่รู้ทำไง ตรงนี้ก็ เสี่ยงทิ้ง ไม่หายก็ทิ้งไปจบ ไอ้วุฒิไม่บอกมันต้องมาทำหรอกภายใน
เอา
ภายในตามันเสื่อมหมดแล้ว ทำได้มันก็ไม่เห็นหรอกแม่
ไปคิดอย่างนั้นได้ไง
ไอ้วุฒิมันวิเคราะห์ออกมา
ไปคิดอย่างนั้นได้ไงมีตังค์
เป็นเบาหวานความดันสายตามันไม่ดี
พ่อแม่
สายตาภายในเนี่ย เราไปตัดแว่น มันก็มองไม่เห็นเหมือนเก่า ก็ไม่รู้ให้มันลองไป เขาก็ทำตามหลักวิชาเขาเนี่ยดีก็ดีไม่ดีก็แล้วไป ไม่ดีก็ไม่ทำอีกแล้วพอ
แต่น่าสงต้องมีหลายโรคจริงเนาะ
โรคไตนี่ไปได้ยาดีมากิน ไอ้หญ้าไผ่น้ำมาต้มกิน เฮ้ยดีเว้ย
แปลกเนาะทำไมนะสนมีโรคเยอะจังเลยเนาะ
ไม่รู้ไหมมัน
แปลกให้หายไม่ได้ทำงานหนักอะเนาะ กินอะไรก็ไม่กินกับเขานะ
กินก็กินของไม่แสลง
ไม่กินอะไรก็ไม่กินไม่สรรหากิน
หัวหมูอะไรมันก็ไม่กิน
กินของยากอะ
พวกไก่มันก็ไม่กิน
เออ
นั่นทำไมเป็นไปสารพัดวะ
ไม่ไก่คือไม่กินมั่งบำวิตามินมันไม่มี
ไม่เคยกินนานๆกินเนี่ยต้มยำหน่อย
กินของแบบยากเกินมั้ง เขาก็ไม่ได้กินของยากอะแต่เขาไม่ค่อยกินอะไร
ไม่รู้ ก็
ผลไม้บางอย่างยังกินไม่ได้กินไม่เป็น
ตอนนี้เขาไม่กินนะกินมังคุดเขายังไม่อยากให้กินเลย
น้ำโค้กไม่มีควรกินอยู่แล้วเราเพราะว่าน้ำโค้กคนดีๆยัง ไม่กินตุ๊กไม่กินน่ะไม่กินของพวกนี้ตุ๊กไม่เคยชอบกินนะเพราะว่ามันไม่ดีกับสุขภาพ ของพวกนี้ไม่ใช่ของดีนะ ถ้าเป็นผลหมากรากไม้อะไรอย่างเงี้ยของดีจริง
ผลไม้เขาก็ห้าม
เขาห้ามเพราะว่าตอนนี้น้ำตาลไงคุมน้ำตาล ตอนที่เขาไม่ห้ามก็เขาก็ไม่กินอยู่แล้ว
แล้วไอ้ตอนนั้นไปโรงพยาบาลเขาจะให้ฉีดยาที่สะดือ เป็นไตอ่ะ พอดีไปได้ยาสมุนไพร ยาไผ่น้ำเขาบอกว่ากินแล้วหายเอามากินแล้วมันก็หายเว้ยตอนนี้ ดีดีขึ้น
แพงไหมยาใส่น้ำอะไร
ถ้าเขาซื้อขายที่กรุงเทพก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกพอ ห้าสิบบาทร้อยบาท นี่มาปลูกเอง เขาให้ต้นมาปลูก เขาให้ตังค์เขาก็ไม่เอาเขาบอกว่าเออ รักษาหายแล้วก็ดีจะได้บุญกุศล คนที่เขาเป็นเขากินไปแล้วเขาหาย หมอไปตรวจไม่มี ก็คิดว่า กินแล้วมันตรวจแล้ว คราวเดือนที่แล้วไปตรวจแล้วมันมีถึงขั้นกับฉีดยาเลยนะ แล้วเขาก็ ให้งวดนี้ให้ไปฉีดยา แต่ไปตรวจเลือดตรวจแล้วแล้ว ผ่านไม่เป็นไร ร้อยสิบเก้าเห็นว่าร้อยร้อยสิบเก้า ไม่รู้ยอด เต็มที่มันเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ มันก็ไม่ถามว่านี่ ปกติทั่วไปมันอยู่ในเลขเท่าไหร่ หมอบอกว่าร้อยสิบเก้าบอกสิบเก้าไม่บอกว่าร้อยเลยนะ
สิบเก้า
อืม มันจะพูดเต็มๆไม่ได้อธิบาย คนไม่รู้ก็จะไม่รู้เว้ย เออแค่นี้ก็โล่งหัวแล้วเว้ย
แค่นี้ก็หล่อแล้วเห็นป่ะ
ต้องรอแล้วตามนี้แล้วเรื่องรอ
คน ไม่ใช่คนเราคนเราเป็นช่างเขาก็ต้องตัดผมให้หล่อสิ
ไม่ต้องคุย
อันนี้เรื่องจริง
เออไม่ต้องไม่ต้องคุย
ตุ๊กบอกจริงว่าตุ๊กตัดผมแล้วหล่อทุกคน ไม่ได้โกหก
เออ
มันอยู่ที่ช่างออกแบบทรงผม
ไอ้หมวยมันบอกว่า เดี๋ยวมันจะโทรมาแล้วเดี๋ยวไปส่งพักนึง ถ้าเปิดก็เปิดถ้าไม่เปิดก็กลับบ้าน มันไปซื้อของให้ลูกมัน ถามว่าซื้ออะไรวะ ซื้อของส่งไปลูก มันไม่มีวะประเทศนู้นน่ะ
อืม
ญี่ปุ่นน่ะมันไม่มีวะประเทศมัน
อืม เขาพูดไปเชื่อเขาดิ
เห็นว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อน ก็แล้วแต่เดี๋ยวโทรมาหา เดี๋ยวไปพักนึง ได้เรื่องก็ได้ไม่ได้กลับบ้าน บอกตาดอนแล้วนะ ไม่ดอไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่อง
โอ้ยก็ไปเว้ยเป็นย่าน้ำหรอก
เราต้องบอกเขารู้เดี๋ยว มา โมโหมาด่ามาว่ากัน มันถูกต้อง
คนมันหล่อทำไงก็หล่อบอกดิ
รอลากดินด้วย เออ อย่าไปนี่ไปมา แม่วันนี้รถไปแย่งยิงสายระยอง รอข้ามทางไม่ได้เลยยูเทิร์น ไม่ แต่รัดตัดอยู่เข้ายูเทิร์นหน่อย แม่มาไม่หยุดเลย เลยต้องวิ่งไปยูเทิร์นเอา เข้าได้
เห็นไหม
เออจะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยแป๊บนึงเดี๋ยวจะปรับให้ก่อน
เหลืออะไร กันขนอ่อนหรือเปล่า
กันกันเดี๋ยวกัน
เออกันนิดหน่อยเฮ้ยไปเคยไปตัดผมที่แข็งแม่ง
หล่อหล่อมากเลยตัดแล้วนะหล่อเลย
อื
อันนี้ลาคลิปก่อน
ม
เสร็จแล้วนะคะทรงพี่ตุ๊กตาก็ตัดผมรองทรงนะคะก็วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ ฝากร้านเสริมสวยTUKTA SALON & BABER นะคะแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรหรือลิงก์ไลน์นะคะแล้วก็ พี่ตุ๊กตาฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวยTUKTA SALON & BABER เพจ Facebook ร้านเสริมสวยTUKTA SALON & BABER ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ลาไปกับคุณลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายหน่อย
อ่า